ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรังเอวะเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพิ
ติโย วิวัญชันตุสัพพะโร โค วิ
วินาศ
สตุมาเต
ภวัตวันต
ภวันวันตรายโย
รายโย สุขี
สุขี ที
ทีฆายุโก
ฆายุโก
ภวะสัพพิ
ภวะสัพพิ
ติโย
ติ
วิวัชชันตุสัพพะโร
วิวัญชันตุสัพพะโร
โค
โค
วินาศตุมา
วินัส ตุมาเต
เต ภวัตวันตรายโยสุขี
ภวันวัน ที
ทีฆายุโก
ฆายุโก
ภ
ภวะสัพพิ
วะสัพพิ ติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
ติโย วิวัญชันตุสัพพะโร โควิ
วินาศ
ส
ตุมาเต
ตุมาเต
ภวัตวันต
ภวันวันตรายโย
รายโย สุขี
สุขี ที
ทีฆายุโก
ฆายุโก
ภ
ภวะอภิวาทนา
วะอภิวาทนาสีริส
เรสนิจังวุฒาปจาย
นิจังวุธาป จายโน
โน
จัตตารโอ
จัตตารโธ
ธรรมา
วันจันติอายุวันโนสุขัง
วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภ
พ
ลั
ลัง
ง